ยอนบดที่สิบเอ็ด ลาซารัสกะเจด บนกุยก่อนมะนะนักกะละมือลาซารัส อันปันแซมของมาธากับมารี มารีตัวไหนปันภูนากสิเอ็ดน้ำหอมอลิงเจาะโยงของพระเยซู เจอกะเอ็ดซอกอันจูด ซำออยไปนะอันไหนอะไรรวมออดหนึ่งวีเบธานี เจอหานายลาซารัสผู้นกปันแซมกะกำลังโจนักเลอ ออยของอันบานาอากีเลิด แตงกวยออนเปาะเจาะพระเยซู ช่วงในพระเยซูนั่งออดบันกนะออด อะไรแตงออนกวยปะเวาหนึ่งพระเยซูไป เนี่ยเอ้ยหมู่ของไม่นากะไม่อายอเลอกี จะนัวอันกำลังโจนักได้ สั่งกิพระเยซูบัดเว้านึงลูกศิษย์ของอันไป นักกะลาซารัสโจใน ตะมินดักเพื่อสิออนอันกะเจด หากเพื่อผู้สร้างสิเบินสำแดงอำนาจของอันออนกวยโฮม เจอกับเพื่อกึผู้นักปันการของผู้สร้างกะสิเบินเกียรตินำเต พระเยซูอายอเลอแซมออยไปนะอนาย หากบัดอันสั่งข่าวไปลาซารัสโจ พระเยซูก็นั่งออดหนึ่งบ้านนักอันออดอกี ตาปอแอนบาจะไง เวทบาจะไงอกีเจอ พระเยซูหลดว่านุ่งลูกศิษย์ของอันไป ออนให้ลับเปาะเจาะเขตยูเดียทะ สั่งกิลูกศิษย์ของอันบัดเว้าไป อาจารย์เอ้ย ไม่แห่นนะลับเปาะเจาะเขตยูเดียแอน จะไงกี่จุมผู้นำของกัวยิวอีเอ็ดงอยตะเมาพางจอไม้ เพื่อสิไตรไม่เจอ จะนัวไม่บัดนั่งสิลับเปาะแอนนะ พระเยซูลดเว้าไป แต่ละมือตะมินอันปัง อันละเลียงจนเตาะสิบสองชั่วโมงนะ ผู้และนากตยะเปาะตอนจะไง ผู้กี่สิตะดอมดัก เพราะอันสินั่งโฮมละเลียงของโลกในออด หากผู้และนากอีตยะเปาะตอนสะเดา อันกะสิดอมสบาย เพราะตะบนละเลียงนากะแตกอ่อนอันโฮม ว่าวงิเจอพระเยซูว่าวแอนไป ลาซารัสโมของไฮอกีอันกับใบละแงดเจอ หักกุสิปอเมียอัน สั่งกิลูกศิษย์ลดเว้าไป นี่ไอเอ้ย คันอันใบละแงดกะแกกเจอ อันกะสิไข่สิแบนแต่ว่า นากะพระเยซูเว้าเก อันเอียตองออนอะไรดังไปลาซารัสกะเจตเจอ หักอะไรบัดกึด ไปพระเยซูเว้าไปอันใบลือเลอ พระเยซูลดเว้าตะนางแอนไป ลาซารัสอันกะเจตเจอ หักแกกเจอนากะกุตนออตติกีอันไนตะว่าใบจังสิเจือนึงกุลือเลอ เปาะให้เปาะจะอันทะ เจอหนายโทมัสนากะเบินเอ็นมูละมือไป พาแพทย์กี อันก็เว้านึงมูนากะปะลูกศิษย์มาเนยไป เปาะให้รวมเปาะนึงอันทะ คันพระเยซูสิต้องกระเจตให้กะสิบนกระเจตมาเนยกับอันคือกัน พระเยซูปันผู้นากามอกุยออนเบินชีวิต ปัดพระเยซูเปาะเตะวีกีเจอ บนกุยนากาตองพระเยซูออนดังไป อะไรเอ็ดศพของลาซารัสอกีอปอระนึงทำ เบินปนจะไงเจอ วีเบธานีในอลยงนังโนกับกรุงเยรูซาเล็ม ประมาณไปลักกิโลสัง ลดบนกุยยิวเสยนะนากะเตะติกรุงเยรูซาเล็ม เตะปลอมมิดมารีกับมาธา ยวนนากะแซมของอะไรกะเจตอันไหน บัดมาธาสั่งข่าวไปพระเยซูกำลังเตะ อันละละเปาะลัดกองนะ หักมารีก็นั่งออดประดองออด เปาะเตะพระเยซูเจอมาธาเว้าไป เนี่ยเอ้ยคันมินไปไม่ออดปะไหน แซมกะคือชีตากะเจต หักกะกะดังไปแม่แต่จนัว ผู้สร้างกะสิออน ญิกูแนวนากะไม่แสกหนึ่งอัน พระเยซูลดเว้าหนึ่งมาธาไป แซมของใหม่นั่งสิมอยออด เจอมาธาก็เว้าไป กะดังไปอันสิมอยแอนบัดเตะมือสุดท้ายมือนากะผู้สร้างสิออนกุยกูนะมอยฮกี พระเยซูลดเว้าไป กึปันผู้นากะออนกุยมอย เจอกะออนกุยเบินชีวิต กุยกูนะนากะเจือจูมิดจกึ ต่อไปอะไรสิกะเจตเจอ อะไรก็นั่งสิเบินชีวิตออดเจอผู้และนากะเจือจูมิดจกึ ผู้กีกะสิตากะเจตนัง ไม่เจือนะนากะกึว่าวไหน เจอมาทากะตาบไปเจือ นี่ไอเอ้ย เจิงกะเจือไปใหม่ปันพระคริสต์ การของผู้สร้างนักกะผู้สร้างแต่งออนตะออดหนึ่งโลกอนาย เว้างิเจอมาทากะจูจะดอง เจออันโรมาเลียเตอละจับจะอันไป อาจารย์ของให้เตอเจอ เจออันอับละจวยไหม สั่งกิมารีก็ยัวเปาะเจาะเพซูปุปับ สวงในพระเยซูนั่งตุนมุดตะวีมบิน อันนั่งเออหนึ่งบานนากมาทา เปาะละมออันกีออด กุยยิวนะกะตออดกับมารีหนึ่งดองเพื่อสิปลอบมิดอันกี บัดอะไรโฮมารีเปียวเปาะแบบกีเจอ อะไรก็เข้าใจไปอันอีเปาะเยี่ยมประทำบานนากาอะไรอดะศพของลาซารัสกี อะไรหลดเปาะตะบูนอัน บัดมารีเปาะตะบานนากะพระเยซูออด เจอกะโฮมอัน มารีก็จะก็แกนแสงบานนายงของพระเยซูเจอกะเว้าไป เนี่ยเอ้ยคันมินไปไม่ออดปะไหน แซมกะคือสิตะกะเจตดัก บัดพระเยซูโฮมมารีเหียมเจอกะโฮมกุยยิวนะกะเตะนำมารีกีกะเหียมเต พระเยซูกะอุกหนึ่งมิดตะมินพระดาม เจออันหลดอับลอหาไลไป ใบเอ็ดศพอันระปละ อะไรก็ตาบไป เตอะอะเฮเดอเนี่ยเอ้ย เจอพระเยซูก็เยี่ยม โฮมกิกุยจุมกีหลดว่าวนึ่งนึ่งเนไป โฮมนะอันอายะลาสรัตตะมินพดามหักกะบนกุยลังนะนะกะว่าวไป กุยนะกะมัดสูตรอันกะนั่งตะออนอะไรเปรียงโฮม คันมินไปอันออดที่ไหนหนึ่งช่วงนากะจุยกีโจ อันกะคือสิตากะเจต อันคือสิปัวออนแบน พระเยซูออนลาซารัตมอย พระเยซูอุกหนึ่งมิดแอนโมตัวแอน จะอันกะเปาะเตาะทำบานนากาไลระศพของลาซารัตกี ทำเมื่อกี้และเอ็ดงัวตะเมาปูด อัดอะระ เจอพระเยซูก็ตองอะไรไป กะลิงอะไรจีงัวตะเมานากะอัดเบาทำมาใน สั่งกิมาทาออยของกุยนากะกะเจตกีก็เว้าไป เนี่ยเอ้ยปนจะไงจะได้นากะศพอันออดที่ไหน ดูนซ้ำในอันกะซีมะนะเชาะเจอ พระเยซูลดเว้าไป กุกาตองไม่เจอเด้ไป ขั้นไม่เจือนึงกุ ไม่สิบนโฮมสงาลาสีโฮมอำนาจของผู้สร้าง อะไรเลิดกะลิงอะละหวยตะเมากี เจอพระเยซูก็ตะเงืออาซะเจาะมลัง เจอกะเว้าไป บัวเอ้ยกะขอบคุณไม่เลอนากะไม่ ตะมึงแนวนากังกะ เว้าหนึ่งใหม่ กะกะดังอดเจอไปใหม่ตะมึงแนวนากังกะ เว้ากูแนว หักกะเว้าเกะเพื่อสิออนกุยนะกะออดมเนยกำกะตีไหน ออนอะไรสั่งนำเต เพื่อสิออนอะไรเจือไปใหม่ปันภูนะกะออนกะเตะลึก บัดอันเว้างิเจอพระเยซูกะโรสเนียงอเบอเลอเว้าไป ราชรัตเอ้ยลาเตะเด้อ เจอลาสรัตนะกะกะเจตอากีกะลาเตะ อะไรนะกะเกียนศพของอันระกะนังเอิดนึงอเตนึงอเยิงของอันเอิด เจอนึงมินมุกะนังเบิน อะไรกวมเอิดพระเยซูเลยเว้าไป แลลาเด้ออะไรนะกะเกียนอันไหน เพื่ออันสิเปาะสบาย อะไรวางแผนอีตรัยพระเยซู บนกุยยิวเสยนะนะกระเปาะปลอบมิดมารี เจออะไรก็โฮมแนวนะกับพระเยซูแตะอะไร อะไรเลิดเจือจูมิดเจาะพระเยซู หักกะบนกวยแอนมุจุมนะกระเปาะตองออนจุม พาริสีดังแนวนะกับพระเยซูแตะไหน เจอหนายจุมหัวหน้าตระกูลจำกับจุมพาริสีเลิดอโรกรรมการออนเตาะประชุมมเนย เจออะไรก็เว่านึงนังเนาะไป ให้สิตะวินละ เฮละอาจุยหาไหนแตะแนวปันตะงึดออนกวยโหมเสยอันเสยแนวเลอ คันให้ปะตาออนอันเปาะเรื่อยๆ แอนมานายกวยก็สิเจือตะบุนอันจนนี้ เจอหานายกวยโรมก็สิเตาะยึดอลับวิหารของไฮ เจอสิตะออนไฮออดปันชนชาติของไฮเบิ่มนัง เจอหานายบนกวยมนะนากะละมือคายาฟาดกะมากีอันเบินปันตระกูลจำปูด เจออันก็เว้านึงโมไป ใบคือตาเข้าใจเราไง ใบตะดังนะให้นาซีออนกวยมนะจิกะเจตแทนที่ซีออนชนชาติของให้ รวมกะเจตจุนเย นากะคายาฟาดเว้าแบบไหนตะมินอันเว้าเบิ่ม หักหนึ่งตำแหน่งนากะอันเบินปันตระกูลจำปูดกะมากี ผู้สร้างกะอ่อนอันอาตองระไปเพสู่สีกะเจต แทนกวยชนชาติอิสราเอล เจอกะตะมีนกะเจตแทนมังกวยชนชาติอิสราเอลสัง หากกะเจตแทนจุมนากะปันการของผู้สร้างญิกุนะ ผู้นากะออดละตะละตายเปาะทั่วโลก เพื่อสิออนอะไรกุนะปันกวยมุจุมจุนนี้ กดตีมือกีจุมนากะผสมออดมนุยอนไหน อะไรเลิศจวยโอกาสนากะสิบนตรัยพระเยซู ในเมื่ออันปันแบบนายเจอ ฮานายบัดพระเยซูสิเปาะตามเขตยูเดียกี อันต้องเปาะแบบตะออนกวยดังนำนัง เจออันกะดิปะออดหนึ่งวีเอพราอิมนากะออดละแจะกับบันกะแหงอกีแอน ออดมนุยกับจุมลูกศิษย์ของอันออตกี ช่วงกีเจสีเตาะเจอ มือสำคัญทางศาสนานากะกวยยิวสีสลางมือนากะ ผู้สร้างเปาะไกลดองของอะไร สมัยตะเกากี กุยนากะออดตามเขตกันนะเลือดสิเปาะเจาะกรุงเยรูซาเล็มอับเลอ เพื่อสิเปาะตะพิธีนากาออนอะไรแปะปันมนทิน เพื่ออะไรสิเบินสิทธิ์ฉลางมือกีมนุยกับมู เจากุยนากะเปาะเจาะกรุงเยรูซาเล็มมากี อะไรมังกาบละจวยพระเยซู บัดออดหนึ่งวิหารกีอะไรกำรวมละซอเว้าไป ใบกุดวิละ อันสิตะเดาฉลางเลยนะ มือนากะผู้สร้างปะไกลดองของไฮอนาย หักจุมหัวหน้าตระกูลจำกับจุมพระเยซูกี อะไรกะละคำสั่งอะระเจอเว้าไป ผู้และนะกะโฮมพระเยซูก็อ่อนประแจงอะไรเพื่ออะไรสิบนกอบพระเยซู